ค่ะก็จะมาเป็นคำพยานในเรื่องของตั้งแต่ไปค่ายมาก่อนไปค่ายด้วย ก็ไปกับลูกชายนะคะ อยากให้เขาได้รับการสัมผัสจากพระเจ้า สิ่งที่ได้กลับมาตอนแรกอยู่ในค่ายวันแรกที่ไปถึง เธอนั่งอยู่คนเดียว ทุกคนออกไปทำกิจกรรม แต่สักพักก็มีทีมยูเรนเจอร์ทีม youth ของโบสถ์นิวไวเราก็ไปชักชวนเธอออกมา แล้วเธอก็มาร่วมกิจกรรม แล้วก็เราก็มีกิจกรรมกลุ่มกันเนาะมีการแต่งหน้าแต่งตัว เธอก็ให้แต่งหน้าแม่มัดผมมัดจุกให้หน่อย เธอก็แต่งตัว แล้วเธอก็ออกมาเต้นออกมาทำกิจกรรมขอบคุณพระเจ้า แล้วหลังจากกลับจากค่ายก็ไปเยี่ยมคุณยาย นะคะ เป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก งานการเตรียมอาหารทำอาหาร แม่ไม่ต้องดูแลเลยหลานหลานสาวกับลูกชายเป็นคนเตรียมอาหารให้เราระหว่างที่อยู่บ้านคุณยายเจ้าแล้วก็ เรื่องลูกชายอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นการสอบ วันสุดท้ายหลังจากที่เปิดปีใหม่มานะคะ เธอก็สอบภาษาญี่ปุ่น เธอก็อ่านโจทย์แล้วเข้าใจผิดในการตอบคำถาม แล้วทีนี้ก็ไลน์หามอนมอนก็ เราก็แบบเอ๊ะเราจะช่วยลูกได้ยังไง เสียงหนึ่งขึ้นมาก็คือคุยกับครูประจำชั้นคุยกับครูมิว ก็ไลน์ไปหาครูมิวว่าน้องกัน มีการทำผิดพลาดในการตอบคำคำตอบของพี่ชายภาษาญี่ปุ่นเป็นแบบนี้แบบนี้ ก็ปรึกษาครูครูประจำชั้นครูประจำชั้นก็บอกว่าให้น้องคุยกับครูประจำวิชาเลย เขาก็ไลน์คุยกับครูประจำวิชา แต่ว่าคนที่จะตัดสินใจก็คือครูที่เป็นครูญี่ปุ่นสอนภาษาญี่ปุ่น เธอก็บอกว่าครูภาษาญี่ปุ่นก็ไลน์มาหาลูกชายตอนหกโมงแล้ว เรารู้ว่าถ้าเป็นตัวเราเนาะนั่งรถแน่ครูจะตอบว่าไง เพราะว่าครูที่สอนญี่ปุ่นที่เป็นคนไทยก็ตัดสินไม่ได้ก็ต้องเป็นครูภาษาญี่ปุ่นที่เป็นคนญี่ปุ่นเท่านั้นที่จะตัดสิน ทีนี้เขาก็บอกว่าจะปรับการตรวจข้อสอบให้ใหม่ แล้วปรับ คะแนนให้ใหม่ ทั้งที่ลูกจะต้องได้ศูนย์ในวิชาภาษาญี่ปุ่น แต่ทีนี้ครูจะปรับให้หมดตามที่เขาทำข้อสอบได้นะคะ ก็ทีนี้ครูก็บอกว่า นอนหลับสบายได้แล้วนะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะก็เป็นเรื่องของลูกชายนะคะเราอาจจะไม่ตื่นเต้นแต่แบบว่าการ แสดงความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่กับลูกชายขอบคุณพระเจ้าค่ะเอเมน
ขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณที่ฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าหนุนใจพี่น้องนะครับให้เกิดความเชื่อถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักพระเจ้าหรือยังไม่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้านะครับผมอยากเชิญพี่น้องให้มาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้ามารู้จักพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับ พระเจ้าสร้างโลกและจักรวาลลองมองสิ่งแวดล้อมดูสิครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญนะครับ พี่น้องครับพระเจ้าที่ผมพูดนี้คือผู้ที่สร้างโลกและจักรวาลและสร้างท่านขึ้นมาพระคัมภีร์พูดในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสองบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงทำบาปเลยและไม่พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์เลย เราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์นั้นเราเป็นคนบาปเราถึงได้ประสบปัญหาต่างๆมากมายในชีวิตเช่นความเศร้าใจการเจ็บป่วยความยากจนความสัมพันธ์แตกสลาย มี คำสาปแช่งมีปัญหาในชีวิตเยอะแยะเพราะความบาปและพระเยซูก็ มาเกิดในโลกมนุษย์พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้ามาเกิดในโลกมนุษย์เอาความบาปของเราไปและประทานพระพรให้กับเราประทานความรอดให้กับเราเราจะได้ไม่ต้องยากจนไม่ต้อง ประสบการสาปแช่งผมอยากเชิญพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้าถ้าท่านเชื่อในใจว่าพระเยซูตายให้แก่ท่านและพระองค์ เอาความบาปของท่านไปประทานชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์ให้แก่ท่านและท่านประกาศด้วยปากท่านก็จะได้รับความรอด และท่านจะมาเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์จะเป็นพ่อของท่านและดูแลท่านนะครับอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับพูดกับพระเจ้านะครับไม่ใช่พูดกับผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป พระองค์บริสุทธิ์ ลูกขอกลับใจจากความบาป ลูกขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตณบัดนี้ พระเยซู เป็นจอมเจ้านาย เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก ขอบคุณพระเยซู ลูกกลับใจแล้ว ลูกเชื่อว่า ความบาปของลูก ได้รับการให้อภัย และลบล้าง โดยพระคุณ ของพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระเยซู รับใช้พระองค์ ลูกจะอ่านพระคัมภีร์ ศึกษาพระวจนะ ไปคริสตจักร รับใช้พระองค์ ลูกเชื่อว่า พระองค์ เป็นพระบิดาของลูกแล้ว และชื่อของลูก ถูกบันทึก ไว้ในสมุด แห่งชีวิต ในสวรรค์ ขอบคุณพระเจ้า เอเมนในนามพระเยซู แสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้านำทางพี่น้องนะครับ เรามาเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับเชื่อว่าพระเจ้าจะพาท่านสูงขึ้นสูงขึ้นดูแลท่านรักษาความเจ็บป่วยของท่านและนำท่านไปพบคริสตจักรที่ดีพบผู้เลี้ยงที่ดีและอยู่ในสังคม christian ที่ดีที่จะนำท่านให้ไปรู้จักพระเจ้ามากขึ้นสังคมที่ คนรักพระเจ้าและเกรงกลัวพระเจ้านะครับหวังว่าพี่น้องจะได้มาพบผมในการประชุมในเมืองของท่านนะครับ พระเจ้ารักพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ